กำหนดจำนวนเชิงซ้อน z เท่ากับ ลบเจ็ด square root สามบวก เจ็ด ไอ ข้อที่หนึ่ง ให้แสดงตำแหน่งของ z แกน x แทนแกนของส่วนจริง แกน y แทนแกนของส่วนจินตภาพ จากโจทย์ ส่วนจริงก็คือลบเจ็ด square root สาม นั่นก็คือแกน x จะตรงกับลบเจ็ด square root สาม และส่วนจินตภาพก็คือเจ็ด แกน y ตรงกับเจ็ด ดังนั้น ตำแหน่งของ z ก็คือจุดนี้ ข้อที่สอง หาค่า r หรือขนาดของ z ขนาดของ z หรือค่า r ก็คือระยะทางจากจุดกำเนิดมายัง z ซึ่งเราสามารถหาได้ จาก square root ลบเจ็ด square root สาม ทั้งหมดกำลังสอง บวกด้วย เจ็ดยกกำลังสอง ซึ่งมีค่าเท่ากับ สิบสี่ ข้อที่สาม หาค่ามุมทีตาหรือ Argument ของ z เราจะหาค่ามุม โดยหาจาก arctan y ส่วน x ก็คือ arctan เจ็ด ส่วน เจ็ด square root สาม ใช้เครื่องคิดเลขหาค่ามุม หากต้องการมุมในหน่วยองศา จาก arctan เจ็ด ส่วน เจ็ด square root สาม จะได้ค่ามุมก็คือ สามสิบ องศา หรือหากต้องการมุมในหน่วยเรเดียน ก็จะได้มุมกว้างพายส่วนหกเรเดียน หาค่ามุมจากสูตร arctan เจ็ด ส่วน เจ็ด square root สาม ได้ สามสิบ องศา หรือพายส่วนหกเรเดียน แต่เนื่องจากข้อนี้จำนวนเชิงซ้อน z อยู่ในควอแดนที่สอง เพราะฉะนั้นมุมทีตาหรือ argument ของ z เราจึงหาจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ สามสิบ ซึ่งก็จะได้มุมที่มีความกว้างเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา หรือหากวัดมุมในหน่วยเรเดียน ก็จะได้เท่ากับมุมพายเรเดียน ลบด้วยพายส่วนหกเรเดียนที่เราคิดได้ ซึ่งก็จะได้มุมที่มีความกว้างเท่ากับ ห้าพายส่วนหกเรเดียน ข้อที่สี่ เขียน z ในรูปเชิงขั้ว ก็คือเขียนอยู่ในรูปนี้ ก็จะได้เท่ากับ สิบสี่ คูณด้วย cos ห้าพายส่วนหก บวก i sin ห้าพายส่วนหก หรือในรูปแบบที่สอง ข้อที่ห้า เขียน z ในรูปเลขชี้กำลัง ก็คือเขียนอยู่ในรูป r คูณด้วย e ยกกำลัง i ทีตาก็จะได้เท่ากับ สิบสี่ e ยกกำลัง ห้าพายส่วนหก i